I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในช่องป่าปอน พี จี นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับผมวัยรุ่นอามา วันนี้ก็พาทุนมา สามพันห้าร้อย นะครับก็จะมาซื้อแบบเทหน้าตักเอาเรื่องนะครับ ก็จะมาซื้อนะครับย้ำอีกรอบนะแบบเทหน้าตักไปเลยนะครับพามา สามพันห้าร้อย นะ ช่องอื่นอาจจะไปซื้อทีละเท่าไหร่เบียดสิบเจ็ดร้อยห้าสิบหรืออะไรนี่แหละนะครับแต่ผมไม่เอานะผมซื้อทีเดียวไปเลยนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ลบไม่ต้องลงนะครับนะรู้เรื่องนะครับเพราะว่าช่องเราแต่ลงในคลิปได้นะแต่เดี๋ยวนี้ผมก็ลงคลิปเสียบ้างแล้วนะประมาณนี้นะ ก็จะซื้อ สามพันห้าร้อย นะเบ็ดเท่าไหร่เจ็ดสิบนะน่าจะได้อยู่นะ ปกติผมก็จะไม่ลงคลิปเสียนะครับเพราะว่ามันไม่มีคนดูอะเออก็ย้อนไปดูนะเกม Wild West Go นะครับผมลงคลิปเสียสองคลิปก็วิวผมแค่หลักสิบ สิบห้าเองนะไม่เชื่อลองไปดูนะครับเออ ก็โอเคอย่าลืมอย่าลืมแล้วกันนะครับนะฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ก็ใครอยากดูคลิปเสียก็มีมีให้ลงเหมือนกันนะมีลงเหมือนกันมีมีเหมือนกันเออเสียเหมือนกันนะครับ แต่หลักๆผมก็จะลงแต่คลิปได้นะครับนะเออเพราะว่ามันบันเทิงมากกว่านะมัน มันเล้าอ่ะเออมันเล้าใจอ่ะเออ มา ก็ ซื้อไปสามพันห้านะครับผม ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะถ้าโดนก็เดี๋ยวจะลงให้โดนแล้วกันคลิปนี้ถ้ามันโดนนะ คือถ้ามันไม่โดนก็ อ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าโดนผมก็ลงไม่โดนผมก็ลง บวกก็ลง โดนก็โดนเออรู้เรื่องนะครับนะ อ้าวสวย เป็นไปได้ดีน้ำเงินโอ้โห คือแม่งมันน่าจะมาต่อนะน้ำเงินนะเอาจริง โอ้โหไม่ต่อได้ไงวะเนี่ยเออเกินไปเดี๋ยวจะฟ้องอังกนะบักปอบ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ช่องเราอัดสดๆนะครับไม่มีอัดคลิปค้างไว้แล้วมาลงทีหลังไม่มีนะอัดสดๆทุกเฮ้ย สวย เต็มข้อ มันไม่มีนะอัดอัดทิ้งไว้เป็นสองสามวันแล้วดึงคลิปเก่ามาลงไม่มีอัดใหม่ๆทุกวันนะครับผมนะเดี๋ยววันหลังจะบอกวันที่แม่งเลยปอกปอก <laughs> อ่ะโอเค ก็อัดสดๆทุกคลิปนะครับเออเหมือนวันนี้วันที่อะไรวันเนี้ยวันที่อะไรวะสามเอ็ดเอ้ยไม่ใช่ขออภัยหยอกเล่นหยอกเล่นนะครับ วันนี้วันที่อะไรวันเนี้ย วันที่สี่ป่ะ น่าจะสี่นะถ้าผมจำไม่ผิดสี่หรือห้าวะเนี่ย <laughs> บอกปอบมันก็จำวันที่ไม่ได้นะ โอเค โอ้โหอย่างสุดไม้เดียวจบนะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นหน่อยนะกี่นาทีวะเนี่ย โอ้ยสามนาทีกว่า ก็โอเคไม่ไปต่อนะครับไม้เดียวรู้เรื่องนะทุนสามพันห้านะครับแตกเกือบสองหมื่น <laughs> ของแท้ ก็อย่าลืมนะครับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีแจก อ่ารางวัลกันนะครับทุกคนนะแบบหนักๆจุกๆไปเลยแล้วกันนะครับถ้าถึง หนึ่งพัน ซับนะผมก็จะแจก รางวัลละหนึ่งร้อยสักห้าสิบรางวัลไปเลยนะครับหรือหนึ่งร้อยรางวัลไปเลยนะทุกคนนะไม่ขอพูดเยอะนะครับขอ หนึ่งพัน ซับแรกก่อนแล้วกันใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะแจกจุกๆไปเลยไม่ขอพูดเยอะบ๊ายบายหวานเจี๊ยบ